ส่วนน้องฟ้าพาฟินถิ่นทหารวันนี้นะคะ จะพาคุณผู้ชมไปเรียนขี่ม้าค่ะ ที่ศูนย์ฝึกขี่ม้าของกรมทหารราบที่ 21 รักษาพระองค์จังหวัดชลบุรีนะคะ ที่เขาได้นำขีดความสามารถของกำลังพลเนี่ยแหละค่ะ มาเผยแพร่ให้กับประชาชนทั่วไปที่สนใจการขี่ม้าไปติดตามได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะพบกับรายการน้องฟ้าพาฟินถิ่นทหารค่ะ ตอนนี้ค่ะฟ้าอยู่ที่ศูนย์ฝึกขี่ม้าค่ะ กรมทหารราบที่ 21 รักษาพระองค์ค่ะ ที่นี่นะคะเขาได้เปิดให้ประชาชนค่ะ ได้มาเรียนรู้ในการขี่ม้านะคะ ซึ่งเป็นกีฬาค่ะที่จะช่วยเสริมสร้างบุคลิกภาพให้ดีขึ้น เสริมสร้างสมรรถภาพร่างกายให้แข็งแรงยิ่งขึ้นอีกด้วย จะเป็นอย่างไรบ้างนั้นเดี๋ยวตามฟ้าไปดูพร้อม ๆ กันเลยค่ะ ไปกัน พี่พุทธคะพูดถึงจุดเริ่มต้นของศูนย์ฝึกขี่ม้าหน่อยค่ะว่าของเรามีที่มาที่ไปไงบ้างคะ
ก็ในปีพุทธศักราช 2545 ครับ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ครับ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงก็ได้พระราชทานม้าจำนวน 50 ตัวมาไว้ที่ศูนย์ฝึกขี่ม้ากรมทหารราบที่ 21 รักษาพระองค์ ก็เพื่อต้องการจะให้พัฒนาขีดความสามารถของกำลังพลของกรมทหารราบที่ 21 รักษาพระองค์ ซึ่งเป็นหน่วยในพระองค์ด้วยครับ
ก็เนื่องด้วยเราพัฒนาด้านขีดความสามารถของกำลังพลแล้วเนี่ยเห็นว่าเปิดให้ประชาชนได้มาศึกษาได้มาเรียนขี่ม้าด้วย อันนี้เรามีหลักสูตรแบบไหนอะไรยังไงบ้างคะ
ก็นอกเหนือจากภารกิจทางทหารแล้วนะครับ ทางศูนย์ฝึกขี่ม้ากรมทหารราบที่ 21 รักษาพระองค์ก็ยังได้เปิดให้บริการกับประชาชนทั่วไปรวมถึงบุคลากรและครอบครัวของบุคลากรด้วยครับ ก็จะเปิดให้บริการในวันอังคารถึงวันอาทิตย์ครับ วันอังคารจะเป็นวันธรรมดาจะเป็นห่วง 16:30 เวลา 4:30 นจนถึง 1 ทุ่มครับ แล้วก็วันเสาร์อาทิตย์ก็จะเปิดในช่วงเช้าด้วย 7:30 นถึง 9 โมงครับ
พูดหนึ่งในเรื่องของความปลอดภัยหน่อยค่ะ ถ้าสมมติว่าคุณผู้ปกครองอยากพาเด็กๆมาฝึกมาเรียนในช่วงวันหยุดอะไรเงี้ยค่ะ ในเรื่องของความปลอดภัยนี่เป็นยังไงบ้างคะ
เรื่องความปลอดภัยก็จะมีครูที่ได้รับการอบรมจากกรมการทหารสัตว์ ก็ได้รับ เคยไปแข่งขันรายการต่างๆในระดับประเทศของสมาคมเป็นผู้ เราเรียกว่ากำหนดมาตรฐานของนักขี่ครับว่าจะสามารถที่จะให้ปล่อยขี่เองได้หรือยัง สามารถที่จะข้ามขั้นพัฒนาได้หรือยัง โดยที่เราจะแบ่งการขี่ม้าออกเป็น3ขั้นครับ ขั้นแรกคือการขี่ม้าในระดับพื้นฐานก็จะมีการจูงการตีวงโดยที่ม้ายังอยู่ในสายจูง
ค่ะ
ที่อยู่ภายใต้คำแนะนำของครู ขั้นที่ 2 ก็จะเป็นการขั้นพัฒนาครับ ก็จะเป็นการปล่อยขี่เองในแปลงด้านหลังของเราตอนนี้ครับ แล้วก็ขั้นที่ 3 จะเป็นการขี่ในขั้นนักกีฬา ซึ่งเราก็จะมีการส่งนักกีฬาไปแข่งขันในรายการระดับประเทศของสมาคมขี่ม้าแห่งประเทศไทยด้วยครับ
โหเรียกได้ว่ามาที่นี่นี่มีขีดความสามารถรวมถึงกำลังพลด้วย อยากลองขี่แล้วค่ะพี่พุทธรบกวนพี่พุทธพาไปขี่เลยนะคะ
ไว้ในแปลงด้านหลังเลย
โอเคค่ะ ไปค่ะ
โดยที่นี่ค่ะเขาได้จัดการฝึกสอนการขี่ม้าแบบสากล โดยมีการขี่ม้าแบบในสนามและการขี่ม้าตามภูมิลำเนา ซึ่งถือเป็นไฮไลท์ของที่นี่เลยก็ว่าได้ค่ะ จะได้สัมผัสถึงธรรมชาติในพื้นที่ ได้เห็นวิวที่สวยงามโดยรอบ ซึ่งจะช่วยทำให้ผ่อนคลายอีกด้วย นอกจากนี้ค่ะยังได้จัดตั้งโครงการอาชาบำบัดให้แก่เด็กพิเศษในพื้นที่จังหวัดชลบุรี ที่จะช่วยเสริมสร้างทักษะที่บกพร่องหรือขาดหายไป แก้ไขปัญหาหรืออาการบางอย่างที่ขวางการพัฒนาการและการเรียนรู้ ช่วยส่งเสริมและพัฒนาผู้ที่มีพัฒนาการล่าช้าทางด้านร่างกาย การเคลื่อนไหวสติปัญญาจิตใจและพฤติกรรม ให้ได้รับการฟื้นฟูและมีพัฒนาการที่ดีขึ้น และสามารถกลับไปใช้ชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขอีกด้วยค่ะ
คุณผู้ชมคะหมดเวลาของรายการน้องฟ้าพาฟินถิ่นทหารแล้วนะคะ เราพบกันได้ใหม่ในวันพฤหัสหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย